སྐྱོན་གྱིས་མ་གོས་སྐུ་མདོག་དཀར། རྫོགས་སངས་རྒྱས་ཀྱི་སྐུ་ལ་བརྒྱན། ཐུགས་རྗེ་ཅན་གྱིས་འགྲོ་ལ་གཟིགས། སྤྱན་རས་གཟིགས་ལ་ཕྱག་འཚལ་ལོ། སངས་རྒྱས་ཀུན་གྱི་རབ་ཏུ་
บรรยากาศ ที่พักณวัดป่า พุทธคยา ครับ นี่ประตู ที่พักครับ เปิดตี 5ปิด 4 ทุ่ม ข้างในเป็นแบบโรงแรมเลยฮะ 2 ชั้น บอดี้การ์ดขององค์ดาไลลามะก็มาพักที่นี่ด้วยครับ ตรงนี้เหมือนเป็นที่ฉันกาแฟของพระ ด้านข้างเป็นห้องฉันภัตตาหารนะครับห้องด้านนี้เป็นห้องฉันภัตตาหาร ตอน 8 โมงเช้าฉันภัตตาหารที่นี่ อันนี้จะเป็นใบโครงการแลกเปลี่ยนเมื่อปีที่แล้ว ครับ ที่ฉันกาแฟ แล้วก็ อันนี้จะเป็นห้องออฟฟิศติดต่อลงทะเบียน ด้านข้างก็จะเป็นโรงอาหารนะครับ โรงอาหารวัดป่าพุทธคยา เกต 1ประตูทางเข้า วัดป่าพุทธคยา ครับ คนเยอะมากครับ ตอนนี้ดาไลลามะจะมาที่เจดีย์พุทธคยานะครับ เยอะมากเลย แถวยาว ยาวเลยตลาดนั่นแหละครับ ปกติจะ ถนนแน่นตอนนี้เขาบีบถนนให้ไปอยู่ข้างทางหมดเลย แถว ประชาชนที่มารอ เข้าเฝ้าองค์ดาไลลามะนะครับ มีทั้งภิกษุไทย ลามะทิเบตแล้วก็ คนอินเดีย วันนี้ ตำรวจทหารเยอะ เข้าผ่านด้าน พุทธคยาไม่ได้เลย โอ้ ครับท่าน หลวงพี่โจครับหลวงพี่โจ ทักทาย หมู่นะครับหลวงพี่โจครับ
มารอรับ เสด็จดาไลลามะ คน
นอ
ลามะทิเบตอะตอนนี้คือแถวเนี่ยไม่สามารถจะเข้าได้เลยใครมาตอนนี้ต้องรอไปอีก2
แน่นมาก
ชั่วโมง
อ๋อครับ
คิดว่าเดี๋ยวเราคงจะกลับวัดก่อน
ครับผมครับ